อย่างเอ่ย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารวมวัตถุดิบอีเวนต์เอลลินเลหลังนะครับผม ช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาตี 5กว่านะ ผมอาจจะพูดเบาหน่อยนะครับ ผมเนี่ยได้อัพวัตถุดิบมาประมาณ 120 ใบนะ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เซต เซตละ 12 12 10 เป็น 120 นะครับ 120 แล้วก็เศษอีก 1 2 3 4 รวมแล้วเป็น 124 ใบนะ 124 ใบนี่ก็ประมาณ 62 คู่นะครับ วิธีการรวมนะ มันใช้วัตถุดิบเหมือนกันรวมนะครับ อย่างเช่นนะครับ วัตถุดิบแมงกะพรุนอะไรเนี่ย แมงกะพรุนลูกชายคนโตนะ ก็ใช้แมงกะพรุนลูกชายคนโต นี่นะ โอกาสที่จะได้นะครับ มีนะ อีโวแบมบิน่า อีโวผีเสื้อสมุทร อีโวเทพมารยุนลัง อีโวนีออนเอลิเซ่ อีโวเอวา อีโวอารอน เซียวลี่ อาชา เคที่ ไวลูน่า พ่อแมงกะพรุน และก็ แม่และลูกแมงกะพรุนนะครับ ผมอยากได้วัตถุดิบนี่แหละ อยากจะได้เอลลินนะ อ่ะ รวมเลยนะครับ อะไรเนาะ เคที่นะ ลูกสาวคนเล็กนะ กับลูกสาวคนเล็กนะ นี่นะ นี่นะ อ่ะ ไป ไวลูน่า ต่อไป ลูกชายคนกลางปะ ลูกชายคนกลางนะครับ กับลูกชายคนกลาง ไป ไวลูน่า อะไรเอ่ย เคที่กับไวลูน่านะ <laughs> ที่มาทีนะครับ เคที่ อะไรเอ่ย อาชา อาชา ไวลูน่า เคที่นะ 3 การ์ดแล้ว เคที่ อะไรเอ่ย เซียวลี่ มีเซียวลี่เสริมเข้ามา เซียวลี่อาชาไวลูน่าแล้วก็เคที่นะ อาชา ขอผีเสื้อก็ได้ <laughs> ผีเสื้อหรือแบมมิน่าก็ได้ คือถ้าได้ผีเสื้อนี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ เราจะโชคดีไหม อาชา ยังไง เซียวลี่ อะไรเอ่ย ไวลูน่า ตอนเนี้ยมี4การ์ดนะมีเซียวลี่อาชาไวลูน่าแล้วก็เคที่เนาะ เคที่นะ ยังไง ไวลูน่า ผีเสื้อลูกผีเสื้อ ขอผีเสื้อตัวดิ <laughs> ไวลูน่า หรือไม่วัตถุดิบ5ใบเลยก็ได้เห็นแม่และลูกแมงกะพรุนอยู่น่ะอาชา ยังไง ไวลูน่าโอ้ตอนนี้4การ์ดวนไปจ้า ไวลูน่าอาชาเคที่แล้วก็เสี่ยวลี่นะ ไวลูน่า อะไรเอ่ย เสี่ยวลี่ ยังไง ไวลูน่า อย่างเอ่ย เฮ้ย <laughs> อีโวอารอน ดีเปล่าวะเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำแล้ววะ ใช่ไหมอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำละ อาชา แต่อยากได้ผีเสื้อ ไงเพื่อน เสี่ยวลี่ อะไรเอ่ย เคที่ อะไรเนาะ ไว้ลูน่านะ อะไรเอ่ยอาชา อาชา อาชา แบบมีหน้า <coughs> ผีเสื้ออะไรก็ได้โอเคที <coughs> ครึ่งทางไหมเนี่ย อึ๊บเคที่นะ ครึ่งทางจ้าครึ่งทางจ้าน่าจะครึ่งทางแล้วมั้ง ฮะ ยังไง เซียวลี่ อะไรเอ่ย อาชา ไง อัดไว้ลูน่าโอ้ถ้าเกิด62ใบเนี่ยไม่ได้ผีเสื้อนี่ถือว่าล้มเหลวเนี่ย <laughs> ล้มเหลวเลยนะเนี่ยหมดเยอะนะเนี่ยหมดไป20กว่าล้านเลยนะทองเนี่ย เกือบ30ล้านนะมั้งที่ผมรวมไปเนี่ย อาชา ยังไง เซียวลี่ วนอยู่สี่การเนี่ยเซียวลี่อาชา ไวลูน่าแล้วก็เคที่นะ มีแค่อีโวอารอนน่ะที่หลุดมายังไง อาชาอาชาอาชา มาผีเสื้อมาลุก อาชาไปก่อน ไง อัดไวลูน่า เคที่ ไวลูน่า ยังไงเฮ้ย <laughs> เคที่โอ้ยเอาตัวใหม่มามั่ง เนี่ย อีโว เทพมารยุนลังก็ได้ ยังไง เซียวลี่ เคที่ อารอนใบที่สองโอ้สามอ่ะ โอ้จะได้ของดีทั้งดีก็ดัน <laughs> ซ้ำ ไวลูน่า อะไรเอ่ย เซียวลี่ อาชา ไวลุน่า ไวลุน่า อะไรเอ้ย ไวลูน่าเหลือกี่คู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7คู่สุดท้ายทุกคน เฮ้ยผีเสื้อ <laughs> ไม่หน่อยได้ไหม โอเคที่ อะไร เซียวลี่โอ้โหสี่การ์ด <laughs> วนอยู่นี่แหละ เซียวลี่อาชาเคที่ แล้วก็อะไรตัวนึงวะ ลืม ไวลูน่าไวลูน่า ไวลูน่านี่ไงโอ้3คู่สุดท้ายทุกคน มาเถอะสักใบโอ้โหไม่มา เซียวลี่โอ้ยเดี๋ยวนะ62คู่ฉัน ต้องใบนี้ไม่ได้เนี่ย ไม่ได้แบมมิน่า ผีเสื้อสมุทรใช่ไหมเทพมานุลังหรือนีออนเอลิเซ่เนี่ยถือว่าล้มเหลวนะเนี่ย อ่ะมา ล้มเหลวทุกคน <laughs> โอ้ มันได้ก็ได้ลุ้นน่ะมันไม่ได้การ์ดเลยอ่ะโอ้ยเซ็งเลยว่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าใครร่วมก็ขอให้โชคดีกันนะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย